เพราะอะไรครับ Because you know you try you try to learn every single day คุณพยายามเรียนทุกวัน โอเค You don't care คุณไม่ได้แคร์ว่าอ่า you know you you can learn uh, English so so much or a little English คุณไม่ได้สนใจ only growing every day อ่าให้มัน growing every day ให้มันเจริญเติบโตขึ้นทุกวัน Like uh, you อ่า you plant you plant the tree ปลูกต้นไม้ เห็นไหมครับ ไม่ใช่ปลูกหนึ่งวัน คุณจะต้องรอผลมันกินตอนเย็นมันไม่ใช่ มันต้องไปค่อยไปนะครับ มันต้องไปนะครับ ตรงนี้คือหลักคิดหลักคิดที่คุณต้องต้องเข้าใจ เพราะว่าภาษาอังกฤษมันเป็นอะไรที่เหมือนภาษาไทยทุกอย่างเหมือนกัน เอาความรู้สึกพูด ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเอาความรู้สึกพูดเอา feeling ความรู้สึกเขาเรียกว่า feeling นะครับ your feeling my feeling เอาความรู้สึกพูด หรือคำว่า feel คำว่าความรู้สึกนี่เราต้องเอาหน่อยนะ My feeling คือความรู้สึก อ่า บางคนบอกว่า your feeling ความรู้สึกของคุณ My feeling your feeling แต่ใครอยากศัพท์สูงขึ้นหน่อย อยากเป็นฝรั่งแท้หน่อยก็ my wife my กัดกัดฟันข้างล่าง my wife ความรู้สึกของฉัน your wife เนี่ย wife ตัวนี้แหละเป็นคำที่ฝรั่งใช้แล้วเราไม่รู้เรื่อง your wife นี่คือความรู้สึกนะครับ เราใช้ความรู้สึกตรงนี้ได้นะครับ นี่แหละคือฝรั่งเขาใช้เยอะ เนี่ย wife ตัว V เนี่ย wife กัดข้างล่าง กัดไว้รอแล้วก็พูดว่า wife
ไหว
wife
ไหว
wife อ่า wife my wife อ่า your wife
ไหว ไหว
กัด
นี่คือความรู้สึก อืม
กัดจนปากจะขาดอยู่แล้ว
yeah
กัดจนกัดจนลิ้นจะขาดอยู่แล้ว
ไหว
อ่า my vibe อ่า
ไหว
my feeling ความรู้สึกของฉัน feeling คือความรู้สึกนะครับ
ไหว ไหว
หรือเราอาจจะ my sense อ่า เราอาจจะมี sense sense ก็คือความรู้สึก my sense แต่ถ้าบอกว่า I have six sense my six sense ก็คือสัมผัสที่หกนะ
ไหว
my six sense six sense คือสัมผัสที่หกก็จะเป็นเรื่องของภูตผีปีศาจไปแล้ว my six sense ก็คือภายใต้จิตสำนึกของเรา my six sense my sense ก็คือความรู้สึก my vibe ความรู้สึก my feeling คือความรู้สึกนะครับ ความรู้สึก นี่คือเป็นความรู้สึกของเรานะครับ
โอเค
my own ถ้าคนถ้าคนอยากใช้ศัพท์สูงขึ้นอีกสักหน่อยก็
ได้เลย
อ่า my อ่า ถ้าบอกว่า my own อยากใส่เข้าไปอีกก็ได้ ให้มันชัดๆ
อืม
my own feeling ใส่ own เข้าไป คือความรู้สึกที่ตัวฉันเอง ตัวเราเองเจ้าของเนี่ย my own feeling บางคนอยากใช้ก็ไม่เป็นไร my own vibe อะไรเงี้ยเราได้ own own คือเราเป็นเจ้าของอะครับ my own เราอาจจะใช้ own ได้นะครับ ซึ่ง own ตัวนี้เนี่ย
แล้ว
มันที่จริง own มันมีศัพท์ที่เราจะทำให้ใจโอ้โอ้ตัวนี้แก่หรืออายุมาก
คุณครูคะ
I am old I am old
อืม
old แต่ถ้าพูดคำว่า own
โอนไว้เขาจะไม่บอกว่าเมียเก่าเหรอ
อ่า own wife อ่า own wife ถ้าบอกว่าเมียก็เมียคนแก่ก็ได้นะครับ เมียที่อายุมากแก่ๆก็ได้ครับ
<chuckles> ก็พอพูดอย่างนั้นฝรั่งมันก็บอกว่าเป็นเมียเก่าอะไรประมาณนี้
อ๋อมันขึ้นอยู่กับบริบทของคุณ
จริงจริงจริงขอ ขอ
ใช่
ถ้าคุณพูดคำว่าเมียเก่าเขาจะเรียกว่า
คำคำ
ex wife ถ้าภาษาจริงๆ
ค่ะ
อันนั้นคือภาษาที่เราเอา
อ๋อ
เอาภาษาไทยมาถูเอามันไม่ได้อันนั้นเราอย่าเอาภาษาไทยมาถูเอา
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะ X ไว้
เราใกล้ๆ เราต้องเข้าใจนะครับ ex wife
ใช่พอพอ เราพูดว่า
แต่
อืม
พอเราพูด my wife มันสำเนียงเราไม่เป๊ะไงอาจารย์สำเนียงเราไม่
แต่ว่า
อ๋อที่สำเนียงมันไม่เป๊ะเพราะว่าประสบการณ์มันน้อย
เป๊ะอ่ะฝรั่งเขาก็จะ ใช่
เราต้องพูดเอาประโยคมาช่วย
ใช่
เอาบริบทที่เราพูดมาช่วยเราพูดถึงเรื่องอะไร
แล้วทีนี้ เขาก็เข้าใจว่าเราพูดถึงเมียอะไรประมาณเนี้ย
เราก็ต้องขยาย เราก็ต้องพูดต่อ เราก็ต้องพูดอธิบายให้เขาฟังก่อน
ใช่
ถ้าอย่างนั้นก็วาดรูปให้เขาฟังว่าคุณเข้าใจไหมนี่
อ่า
ตอนนี้อยู่คนนี้ตอนนี้นี่อ่ะ
<chuckles> บังเอิญไม่เขียนมันต่าง
วาดรูปให้เขา คือ
ใช่ค่ะ
กัน
คำว่าโอเนี่ย
ใช่
กินข้าว
own เนี่ย มันใช้ด้วยกันนะครับ มันใช้ด้วยกัน ที่จริงมันเสียงมันใกล้เคียงกันมากเพราะว่าคนเราแบบว่าคำว่า
ใช่ใช่มันโอนคนละตัวค่ะ
ใช่ค่ะมันโอนคนละตัวแต่เวลาพูดไงเราไม่ได้เขียนอ่ะ
โอ มันออกเสียง โอ โอแต่ตอนเราพูดไปเร็วๆมันไม่มันใกล้เคียงกันมากนะครับ own ที่จริง own ตรงนี้เราต้องออกเสียงนื้อนะนอนหนูนอนหนูสระอึแต่ตัวดีเนี่ยต้องดอเด็กสระอึเป็น
ใช่เสียงนอนหนูเสียงจะดื้อกับเสียงจะดื้อ
โอดิโอน
จอร์จ
นึมันจะออกเสียงเป็นนึโอนโอนอย่างเงี้ยโอนอ่าใช่ใช่ใช่แต่ถ้า own เนี่ยมันจะอยู่หน้าคำนามอ่ะ
โอ้หนึ่ง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
my old dog หมาแก่ของฉัน
หมาแก่ของฉัน
my own มันจะเป็น own ยาวๆ own dog หมาที่ฉันเป็นเจ้าของ my own dog มันต่างกันนะครับ my old ปากกลมๆ my old dog หมาที่ฉันเป็นอ่าหมาแก่ของฉัน ถ้าหมาเก่าหมาแก่ ถ้า my own my own มันจะออกเหมือน own my own ปากต้องหนึ่งออกอย่างนี้ my own dog เขาต้องเห็นรูปปากเรา my own dog ก็คือหมา
My own คน
หมาหมาหมาที่ฉันเป็นเจ้าของ
คน
อ่า
อืม
ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นคำที่อยู่หน้าหน้าหมา หน้าบ้านหน้าอะไรที่เป็นสิ่งภรรยาอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็จะไม่พูดหรอกว่า my own wife ภรรยาที่ฉันเป็นเจ้าของคงไม่ต้องพูด my wife ก็คือจบแล้ว
เขาจะเรียกว่า X ไว้ใช่ไหมคะอาจารย์
นอกจากจะว่า my own home บ้านที่ฉันเป็นเจ้าของ my own car อย่างเงี้ยนะครับ my own car I have อย่างเงี้ย I have my own car I mean ฉันหมายความว่า not not new car เราต้องพูดอย่างนี้ต้องพูดว่าไม่ใช่ไม่ใช่รถใหม่นั่นเขาจะแปลว่าเก่า เออ คุณต้องพูดให้ได้ I have my own own house ฉันมีบ้านที่ฉันเป็นเจ้าของ not rent ไม่ได้เช่า เห็นไหมคุณต้องเอาคำตรงข้ามมาว่า not rent นั่นแหละคือจะทำให้ชัดขึ้น อืม คือ I อ่าอ่า I have อ่าโอเค I I gonna talk about my own wife ถ้าจะเข้าใจ not new wife ไม่ใช่ภรรยาใหม่ เราต้องใส่ new เข้าไป not new wife นี่คือคุณต้องไปแตกตรงนั้นออก คุณต้องรู้คำตรงกันข้ามนะคุณอ่าพัชราเพชราคุณต้องรู้
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่คือความฉลาดของคนไทยต้องมี
ค่ะค่ะ
นะครับ คุณต้องพูดคำตรงข้ามให้เขาเห็น
แย่
ถ้าคุณฉลาดคุณต้องเอาคำตรงข้ามมามาโต้
หมุนจนไม่รู้จะหมุน
คือหมายความว่า เช่น I have my อ่า อ่า old dog I mean อ่า not young มันไม่หนุ่มไง not young not young เนี่ยคือมันไม่หนุ่มไง not young เห็นไหมเสียงไม่ออก not young ฝรั่งไม่รู้ก็เกินไปแล้วนะครับ นี่นี่คือไหวพริบของเรา เราต้องมีไหวพริบในการพูด เพราะว่าภาษาเรามันเป็นภาษาที่จนอายุเรามากเราถึงได้พูด จะเอาลิ้นที่เก็บได้ได้ทุกกลเม็ดมันเก็บไม่ได้หรอกครับ มันเก็บไม่ได้นะครับ ต้องเข้าใจนะครับอ่า I have my my own home อ่า not rent home ไม่ใช่บ้านเช่า not rent home จบเลยเห็นไหม rental home จบเลย I have my own car not rental car ไม่ใช่รถเช่าเห็นไหม not เราก็บอกไปอ่าเห็นไหมเนี่ยยังไงก็รู้เรื่อง ยังไงก็รู้เรื่อง
Maybe this time I'll try. I kinda like the way you call me baby. What am I supposed to do? Honey, if I wanna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you.